ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ใต้เงา
วันนี้นะครับชวนคิดชวนคุยของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับกับผมเพียงดินรักไทยนะครับ เสนอตอนที่สี่ต่อนะครับ ตอนที่สี่เรื่องของการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เอ่อเราได้พูดกันมาแล้วสามตอนนะครับตอนแรกก็คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ การลงทุนในการธนาคารและประกันภัยการก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างนะครับวันนี้เราขึ้นตอนที่สี่เลยนะครับพี่น้องครับตอนที่สี่นั้นเป็นเรื่องของนะแม้นะผู้เขียนเขาใช้คำว่าการครอบงำธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะครับ แต่ที่จริงเราไม่น่าจะต้องแปลกใจนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะเมื่อก่อนเราเรียกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ระบบศักดินาเนี่ย ก็เป็นเรื่องของกษัตริย์นั้นนะครับ ให้ที่ดินแก่คนที่รับใช้ใกล้ชิดนะครับลดหลั่น ตามศักดินานะครับตามศักดิ์ที่ให้นะครับ นะเป็นพญาเป็นขุนเป็นอะไรก็มีศักดิ์ที่เป็นนาเนี่ยมีที่ดินนั่นแหละนะครับ ตามนั้นนะครับเมื่อก่อนมีทาสมีอะไรให้ด้วยนะครับแต่ก็มีการ ลดเลิกกันไปนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเรามาดูครับวันนี้ว่าในแง่ของ การทำมาหาหาเงินนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับ เดี๋ยว ต้อง escape ก่อน การทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับ ในส่วนของที่ดินและก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ เอาเป็นข้อมูลให้พี่น้องเอาไปพิจารณาต่อนะครับเอาละนะคราวที่แล้วเราพูดถึงหมวดที่สามวันนี้หมวดที่สี่นะครับอืม ตัวอักษรรู้สึกจะอันนี้นิดนึงนะครับขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับรู้สึกมันจะอยู่ผิดที่ไปหน่อยนะเดี๋ยวนะครับเออ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ต้องปิดโหมดนี้ก่อน ขออภัยนะครับเอาโผล่มาไม่เป็นไรครับนะ เอาเอาตรงนี้พออ่านออกนะครับพูดถึงเรื่องที่ดินเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีเยอะครับในย่านธุรกิจทางกรุงเทพทั้งนั้นต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ได้เปิดให้เอกชนเช่าที่ดินมาเนี่ย เนี่ยมีทั้งหมด สามหมื่น กว่าสัญญานะครับอุ้ยพี่น้อง สามหมื่น นะครับ สัญญาแต่ละสัญญานั้นแต่ละปีก็ต้องนะเช่ากันนี่มันบางทีมันหลายล้านนะครับ คิดดูว่าสมมติเฉลี่ยว่าสัญญาฉบับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบล้านเนาะ ต่อปีนะครับ อืม อาจจะเยอะไปสำหรับบางที่นะครับอันนี้มันมีอันเล็กๆเอาเป็นว่าเอาละเอาเอาสักสิบล้านก็พอเฉลี่ยทั้งหมดนะบางสัญญาอาจจะเป็นปีหนึ่งเป็นห้าร้อยล้านอะไรเงี้ยสิบล้านก็คือนะครับเพิ่มมาเป็นสามร้อยล้านนะฮะ สามร้อย สามร้อยเอ่อ สามร้อยเอ่อโทษทีก็เป็นเป็นสามแสนล้านนะครับ สามแสนล้านนะโอ้มหาศาลนะครับนั่นนะ อืม ก็ ในนี้นะครับก็มีสัญญาที่ให้หน่วยทหารกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศเช่านะที่ที่เป็นค่ายทหารหน่วยงานราชการหลายส่วนนะครับเช่าในราคาสูงด้วยนะครับ ก็รีดเอาจากจากเงินภาษีอากรนั่นแหละนะครับเงินภาษีแทนที่จะไปเสียกับการพัฒนาประเทศก็ต้องมาเสียกับค่าเช่านะซึ่งที่จริงของราชการมันก็ไม่ควรจะต้องไปเสียค่าเช่าให้ใครนะครับ แผ่นดินนี้นะครับถ้าไม่ใช่ของประชาชนแล้วก็ต้องให้เป็นของราษฎรของส่วนกลางนะของของสาธารณะ นะครับแล้วทหารนี่ก็รับใช้สาธารณะนะครับทำไมต้องมาเช่าที่นะครับนี่ก็เป็นคำถามที่ควรจะตั้งนะครับ มีการเก็บค่าเช่าจากชาวนาในราคาแพงแม้จะถูกน้ำท่วม อันนี้นะขอหลักฐานหน่อยนะครับใครมีข้อมูลมีอะไรมีข้อเท็จจริงเนี่ยนำเสนอหรือส่งผ่านไปที่มหาลัยประชาชนได้นะครับ ผลผลิตเสียหายก็ยังเก็บค่าเช่ารวมถึงให้กรมชลประทานเช่าที่หลายพันไร่ในการผันน้ำตามโครงการแก้มลิงในบริเวณจังหวัดสมุทรปราการฉะเชิงเทราและชานเมืองกรุงเทพ แก้มลิงเนี่ยเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับ ไปเสนอชี้เป้าไปที่ไหนก็ต้องไปทำตามนั้นนะครับผันน้ำไปตามนั้นแล้วก็จะต้องไปเช่าที่นะแล้วที่ที่เช่านั้นก็เป็นกลายเป็นว่าเป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ อืม คือเงินทองมันหาง่ายเหลือเกินครับนี่นะ ชี้นิ้วเอาได้เลยนะครับตั้งองค์กรองค์การต่างๆโอ้โหนี่สุดยอดครับสุดยอดนะถ้ามีอำนาจนะเงินทองหาง่ายเหลือเกินนะครับ บริษัทธนาคมและการพัฒนาจำกัดร่วมกับบริษัทก่อสร้างบุญชัยพาณิชย์ดำเนินการก่อสร้างโครงการทางยกระดับถนนบรมราชชนนีเพื่อผ่านไปยังที่ดินของศักดินาในย่านตลิ่งชันชันนะครับและพุทธมณฑลแถมได้ภาพลักษณ์เหมือนเป็นถนนของศักดินา อืม แต่ทั้งหมดใช้เงินภาษีของคนกรุงเทพกว่า ห้าพัน ล้านบาทใช้เหล็กและปูนซีเมนต์ของบริษัทในเครือทรัพย์สิน สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ บริษัทอีตันไทยนะครับแล้วก็บริษัทพรีมัสประเทศไทยเข้าจัดการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเครือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โครงการถนนราชพฤกษ์ผ่านโครงการบ้านจัดสรรกลุ่ม Property และ Natural ที่มีธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้นโครงการถนนนครอินทร์ผ่านโครงการบ้านจัดสรรในเครือเช่นเดียวกันโดยยุบโครงการบ้านเอื้ออาทรในบริเวณถนนดังกล่าวเพื่อสร้างบ้านสัมมากรขึ้นมาแทนนะครับสัมมากร โครงการทางด่วนบางพูนบางไทรเป็นถนนลงในที่ดินของกลุ่มศักดินาจำนวนมาก โครงการทางด่วนนะครับบางพูนบางไทรทั้งทั้งที่บริเวณที่ถนนตัดผ่านมีประชาชนเบาบางอย่างยิ่ง ครับ เนี่ย ที่ดินนะครับ มีอยู่เต็มเพราะฉะนั้นเรื่องการพัฒนามีคนพูดว่าที่ดินนะ ที่อยู่บริเวณกรุงเทพและชานเมืองเนี่ยเป็นของ ราชวงศ์ไทยเนี่ยเยอะมากแล้วก็ นะครับการที่เศรษฐกิจมันกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพนั้นนะครับก็ถือว่าทำให้ที่ดินมีราคาแพงการที่จะไปสร้างรถไฟความเร็วสูงการจะย้ายเมืองหลวงอะไรต่างๆนี่ต้องทักษิณนี่หาเรื่อง <laughs> นะจะย้ายเมืองหลวงบ้างนะครับจะเอาความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับ มันไปกระทบกับรายได้แล้วก็ราคาที่ดินของใครฮะถึงแม้เขาจะยกย้ายถ่ายเทอะไรทันเนี่ยแต่ว่าเขาย่อมไม่ต้องการให้อะไรไปนะ ไปทำลายแหล่งทำมาหากินของเขานี่ เขาว่ามาอย่างนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดอย่างที่เรียนนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ละบริษัทที่กล่าวมานั้นระดับนี้ต้องถือว่าเป็นแค่การกล่าวหานะครับ เป็นการกล่าวหาเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่น้องจะต้องเอาข้อมูลหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นร่องเป็นรอยให้เห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่มีการครอบงำนะครับในทุกด้านใช้อิทธิพลอำนาจนะครับในการสั่งการหรือตั้งองค์กรต่างๆมีตัวบทกฎหมายด้วยในบางครั้งนะครับบังคับมีการล็อกสเปคกันในเชิงทำนะบริษัททำมาหากินแล้วเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่จะไปสั่งอะไรใครเนี่ยมันง่ายโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าบอกว่านะทำเพื่อพระองค์นะครับผมก็คิดว่า นะหรือไม่ต้องไม่ต้องมีคนบอกอ่ะก็คนไทยก็มักจะเป็นลักษณะนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นนะข้อมูลที่จะต้องให้พี่น้องได้เข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจของไทยนั้นผ่านมาสี่ด้านเนี่ยนะครับ ธนาคาร นะครับธุรกิจประกันภัยก่อสร้างนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์เนี่ย นะครับสำนักงานส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีส่วนร่วมในการนะกำหนดทิศทางนะครับแม้กระทั่งขอบเขตของ การประมูลหรือว่าการล็อกสเปคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้น ก็ แน่นอนมันไม่ได้มีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทำอย่างเดียวนะแต่มันมีกลุ่มที่เข้ามาร่วมทำงานเป็นบริษัทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินแต่ละปีที่ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลอะไรต่างๆนั้นซึ่งไม่ต้องเสียภาษีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับนอกนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของตลาดหลักทรัพย์อีกอะไรอีกนะครับซึ่งนะเรื่องของการฟอกเงินต่างๆเนี่ย แล้วก็ทักษิณนี่พี่น้องดูทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแล้วเอาทักษิณเข้าไปอยู่ในเนี้ยทักษิณอยู่ที่ไหนฮะ ทักษิณมันใหญ่ขนาดจะยึดประเทศได้หรือไม่เนี่ยผมก็ยังมานั่งคิดนะที่จริงเนี่ยผมที่มาสนใจทางนี้เพราะว่ามีคนเนี่ยกล่าวหาตระกูลชินวัตรนี่เยอะมากแล้วผมก็คิดว่าคุณทักษิณอาจจะเคยพูดเคยตอบเคยโต้อะไรไม่รู้แหละแต่ว่าหลายส่วนเนี่ยผมจะต้องหาคำตอบให้ได้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมต้องไปดูว่าประเทศไทยนี่ใครรวยที่สุด แล้วบริษัทที่ว่าครอบงำประเทศไทยเนี่ยมันมีธุรกิจด้านไหนบ้างแล้วทักษิณนี่มีทรัพย์สินเท่าไหร่นะแล้วไปลงทุนอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับระบอบทักษิณทักษิณมันใหญ่จริงหรือไม่นะครับก็นี่ก็น่าจะให้คำตอบได้ส่วนหนึ่งว่าที่พูดมา สี่ห้า อย่างเนี่ย นะครับ ผมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าตระกูลชินวัตรไปมีส่วนตรงไหนเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนายกปูนี่ค่อนข้างจะนะฮะ ถนัดทางด้านนี้นะแล้วก็มีนะคุณเชษฐานั่นแหละครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคน นะรู้จักกันมาทำธุรกิจใกล้ชิดกันมาถึงขนาดมีคนไปกล่าวหาเรื่องของ Four Seasons นะครับก็ไม่รู้ละเรื่องนี้ผมไม่มีหลักฐานเหมือนกันแต่คนเขากล่าวมาอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อมาเทียบกับนี่นะโครงข่ายที่เขาเยอะแยะมหาศาลขนาดนี้นี่นะครับ ก็จะสู้เขาได้ไหมนะนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเรื่องการกินรวบเรื่องของการใช้ข้อมูล นะที่อยู่ในหน่วยงานราชการแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ หรือใช้อำนาจที่มีอยู่ไปบีบบังคับไปกำหนดสเปคไปนะล็อกไปเกี้ยเสียกันอะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะโดยใครก็ตามนะครับอันนี้เป็นตอนที่สี่นะครับพี่น้องครับเราจะมาพบกับหมวดที่ห้านะครับในในในคลิปอันหน้านะครับแล้วอย่าลืมนะครับ subscribe channel แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บพี่น้องก็สามารถจะแสดงความเห็นได้ผมขอต้อนยินดีต้อนรับข้อมูลจากทุกด้านนะครับข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลที่แย้งกับประเด็นที่เขานำเสนอมาหรือถ้าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์กับสาธารณชนก็ถือว่ามาช่วยกันนะครับมหาวิทยาลัยประชาชนโดยพวกเราเนี่ยประชาชนนะครับสร้างองค์ความรู้เพื่อประชาชนนะครับเราหวังสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วยการมีองค์ความรู้และความจริงนะครับแล้วก็พร้อมกับการสร้างวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดอย่างมีอารยะนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปตอนที่ห้านะครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย